ครับผมตอนนี้โอ้นกปลาเซินมาใส่วันนี้ชิดเลยครับผมเจอกันอีกแล้วเพื่อกับว่าผมกับช่องม่วนไง่กรุ๊บครับ ผมกับแนมมาทันเลยทายมาทันเลย เอามาชิดเลยมาจุเลยครับ แบบว่าขันว่าหยังเลยนกที่แรกนกตอก ขันคำ อู้ อู้ อู้คู่โหดครับผม เอาละครับผมภาพกีฬามันๆครับ เอาสิงห์คะนองครับผม นี่แหละครับเรียมเหยียบครับ นกมันอยู่ตรงเสาพอดีเห็นป่ะครับ เสียงกลางครับตัวนี้ เขามาชิดเลยเอามายังไงหรอผมก็งงอยู่ เพราะว่านกต่อผมเรียก 2-3 คำแล้วก็เศร้าขัน พอเศร้าขันปุ๊บ จวดเขามาชิดเลย รุ่นไปพร้อมกันครับผมเรียบร้อยครับภาพกีฬามันๆของสิงห์คะนองครับ มาเดี๋ยวผมไปปลดไม้เบิ้งครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมไปปลดไม้เบิ้งครับ รอสักครู่ครับ ต่อนกเขาใหญ่ครับพี่ นี่นะครับผมนี่นะ เห็นไหมครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเฉลยกันครับที่ในถุง สิงห์คะนองครับมัน เดี๋ยวพาไปเบิ่งเฉลยครับ นี่ครับ อยู่นี่3ตัวครับ เจ็ดแก้วตัวหนึ่งบ่ นี่ขาวๆมนๆอยู่นี่3ตัวครับ อยู่นี่อีกตัวหนึ่งครับนี่ เป็น4ตัวครับมันนี่สิงห์คะนอง เดี๋ยวผมปลดนกแป๊บหนึ่งครับผม จึ๊บ ผมปลดนกแป๊บหนึ่ง จะได้เห็นกันชัดๆครับ ว่ามาแต่ไสวันนี้จวดมากเขาเดียวเลยจวดตายพอท่าน จวดจวดเข้าไปชิดนกเลยมับเลยไหมพี่น้อง เอาไปชิดนกต่อเลยไหม เสียงคู่กับไงดีอยู่ เนี่ย เอา เอา อืม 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 คู่มา คู่มา อืม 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 โอเคครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม คลิปนี้เขาจบไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับทุกท่านอย่าลืมกดติดตามไปนำเด้อ